การคัดเลือกเดินทางไปฝึกฟุตบอลกับสโมสรฟุตบอลชื่อดัง ได้สัมผัสกับบรรดาซูเปอร์สตาร์อย่างใกล้ชิดเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาฝีเท้าต่อไป ติดตามกับคุณประวิทย์ ทั้งทวีสุขครับ
สำหรับผู้ที่มีใจรักฟุตบอลแล้วบนโลกใบนี้คงจะไม่มีอะไรดีไปกว่า การได้ลงเตะกับเพื่อนๆท่ามกลางอากาศเย็นสบายในฤดูใบไม้ผลิเหนือพื้นสนามหญ้าของประเทศอังกฤษที่ถูกขนานนามให้เป็นดินแดนต้นตำรับฟุตบอล ฝันของเด็กไทยกลุ่มนี้เป็นจริงขึ้นมาแล้วครับ เมื่อบริษัทผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ยักษ์ใหญ่ ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรม สพฐ AP Honda Red Champion ขึ้นเป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน โดยได้คัดเลือกเยาวชนอายุระหว่าง 13-18 ปี จาก 800 คนทั่วประเทศ ให้เหลือ 35 ชีวิต ที่มีทักษะพื้นฐานดีที่สุด ลัดฟ้าสู่ประเทศอังกฤษ เยาวชนไทย 21 คนจากโรงเรียนตะโหมด จังหวัดพัทลุง โรงเรียนอบจ.กาญจนบุรี 1 และวชิราลัยจังหวัดเชียงใหม่ เข้ารับการฝึกทักษะ โดยโค้ชมืออาชีพจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซ็อกเกอร์สคูลรวมถึงเดวิยอร์กและแอนดี้โค ตำนานกองหน้าปีศาจแดงชุดทริปเปิลแชมป์ปี 1999 โดยใช้เวลาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ 5 วัน น้องๆ ฝึกการส่งบอล ยิงประตูและแบ่งข้างเล่นฟุตบอลกับตำนานที่ชื่นชอบอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังได้รับการถ่ายทอดปรัชญาฟุตบอลของแมนยูไนเต็ดนั่นคือ การเชื่อมั่นในตนเอง การทำงานหนัก ความสามัคคี และการเล่นฟุตบอลด้วยความสนุก สิ่งที่น้องๆ เหล่านี้ได้รับจาก 2 นักเตะแมนยูไนเต็ดครับ นอกจากทักษะชั้นเซียนแล้วก็คือแรงบันดาลใจและความเชื่อมั่นในตนเอง ซึ่งพวกเขานั้นจะใช้เป็นพลังในการก้าวเดินต่อไปบนถนนสายฟุตบอลครับ หลังจากเสียเหงื่อให้กับการฝึกซ้อม เด็กไทยกลุ่มนี้ยังได้โอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด สนามฟุตบอลเก่าแก่ที่มีความจุถึง 76,000 ที่นั่ง ที่นี่คือรังเหย้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าของแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ 20 สมัย และที่สนามแห่งนี้เด็กไทยได้เข้าร่วมงาน รับมอบประกาศนียบัตรจากทีมโค้ชของแมนยูไนเต็ดท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่น ถือเป็นฝันที่เป็นจริงสำหรับใครหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องบาส ศักดิ์สิทธิ์สนธิกุล เด็กม.5 จากวชิราลัยเชียงใหม่ ที่ก่อนหน้านี้แม้แต่การเดินทางเข้ากรุงเทพยังเป็นเรื่องที่ไกลเกินฝัน
อ๋อได้ ความรู้จาก แต่นักเตะในตำนานทั้งสองคนเลยครับ
อู้เมืองไงนะมึงอ่ะ
และเขาสอนกันทำประตูการ
พูดไทยไม่ชัดเลยนะ
ยิงประตูแล้วก็การชิ่งบอลได้หลายอย่างครับ แล้วก็มาแมนยูนี่ก็ อะไรครับได้ฝึกทักษะได้
<laughs> อันยังก็
มีความรู้แล้วก็ได้เที่ยวได้นี่ครับ ได้รู้เกี่ยวกับแมนยูมากมาย
โค้ชแมตต์เกรกอรี่ชื่นชมเด็กไทยว่ามีทักษะเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยม ตลอดระยะเวลา 5 วัน เขาพยายามถ่ายทอดวิธีคิดและรูปแบบของการเล่นเป็นทีมให้ไป
Students,
แมตต์ยอมรับว่า
the technical aspects of the game, but also taking it into the bigger
รอยยิ้มและความไร้ เดียงสาของ น้องๆ ทำให้เขามีความสุข การใช้เวลาร่วม
11v11 side tactical aspects as well.
กัน ยังช่วยให้ภาษาไทยของเขาพัฒนาขึ้นอีกด้วย
ขอบคุณครับ เล่เล่เล่
ข่าวสามมิติในวันพรุ่งนี้ครับติดตามการเดินทางตามล่าความฝันของเด็กไทยอีก 14 ชีวิต ที่ได้โอกาสร่วมฝึกฟุตบอลในแบบฉบับของหงส์แดงลิเวอร์พูลอีกหนึ่งสโมสรระดับตำนานของอังกฤษ
หนูได้ฟังนี่เลย
ที่ความยิ่งใหญ่นั้นไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าแมนยูไนเต็ดครับ ประวิทย์ ทั้งทวีสุข ข่าวสามมิติ รายงาน
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ